เร็วเร็วเร็วๆนะครับคุณคุณจ๋า
เอาเข้าได้ไหมเหมือนอันแรกอันแรกที่ครูทำให้ดูแล้วอ่ะ
ตรงหน่อยเอาตรงก่อนเอาตรงก่อน
อ่าอันแรกที่ครูทำให้ดูแล้ว
เดี๋ยวเอียงแน่ไปไปไป
เอาเข้าให้ได้นะ
ไปเลยไปเลยเออ
อ่าระวังด้วย
เออตังบนอ่ะ เออไป
อ่าโอเค
วันนี้นายปิงปองมามา
เดี๋ยวค่อยเช็คสมาชิก
ครูครับรถตะไคร้เหรอ
<laughs> แต่คายเดี๋ยวเขามาใส่ให้ครับอันเก่ามันพุดละ
เขาใจติดแบบมีตะไคร้ไปก่อนมันก่อน
ครับ
โอ้ ได้อยู่
โอเคอ่าทุกคนอยู่หน้าโกก่อนอยู่ตรงหน้าอยู่ทางหน้าประตูแหละ อ่ามารวมตัวกันก่อนครับอย่าเพิ่งใส่รองเท้า อย่าเพิ่งใส่รองเท้ามารวมตัวกันก่อนแล้ว อ่ะ ทำทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อน อ่า
มีคิตตี้โมบาย
เราเปิดคลิปกิจกรรมก่อนวันนี้แน่
มันไม่เตียวเหรอ
ป้าดูใส่กางเกงในวะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้ครับกิจกรรม G.Folk Football ของเขาก็มาซ้อมกันตามปกติ ที่สนาม ฟุตซอลหรือฟุตบอลหญ้าเทียมหนองเล็งซ้ายที่สวน สาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ กิจกรรมของเขาวันนี้นอกจากการซ้อมทีมแล้วนะฮะเดี๋ยวเขาจะมีการวางแผนแล้วก็นัดแนะ สมาชิกของเขาในการจัดกิจกรรมแข่งขันรู้ไหมวันที่หนึ่งกันยายนนี้เรามีกิจกรรมอะไร รายการอะไร
น้องเล่นซ้าย
อะไรนะ รายการอะไรนะ
น้องเล่นสายยุทธครับ
หนองเล็งทรายยุทธครับนะฮะเป็นการแข่งขัน รุ่นอายุบ่เกินเก้าถึงสิบปีแล้วก็มีรุ่นอายุสิบเอ็ดแล้วก็รุ่นสิบสามครับมีสามรุ่นตีเป็นว่ารุ่นสิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสามนะฮะ สำหรับอันหนองเล็งทรายของเขาไหนใครใครใครอยู่ในรุ่นสิบปียกมือ อ่ารุ่นสิบเอ็ดปียกมือ
โอ้เล่นเล่นโก
รุ่นสิบสองปียกมือ
บาพี่คิดว่าเล่นรุ่นสิบ
อ่ายังมาหมดครบเตือนะครับเดี๋ยว คอยติดตามกันต่อไปครับวันนี้ผมขออนุญาต มันต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่อยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะซ่อมแล้วก็วางแผนเด็กๆกันในวันอาทิตย์นี้ส่วนอาทิตย์หน้าโรงเรียนเรามีการแข่งอะไร รู้ไหม
ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่าฟุตบอลห้าคนครับเป็นเป็นกิจกรรมที่ทางอำเภอแม่ใจรวมกับอันโรงเรียน มีเก้าทีมครับส่งเข้าแข่งขัน ฟุตบอลห้าคนในสนามแห่งนี้เพราะฉะนั้นของเขาจะงดการซ้อมไปหนึ่งอาทิตย์ครับทั้งสองวันเลยทั้งเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปปะกันหันเตี้ยกับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งในวันแข่งเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะซ้อมละออนก่อนนะฮะเตรียมไว้เอาแชมป์ไหมเทสนามเราเอาแชมป์ไหม
อ้าว
สู้ได้ไหม
ได้
รู้ไหมว่ามีกี่โรงเรียนมานี่
แปดแปด
แปดโรงเรียนแปดทีม นะฮะ
ใครไปใครไปโกสิบปี
ฮะ
ใครไปโกสิบปี
เดี๋ยวครูคัดวันนี้แหละ
เออ
ตินต้องเข้าไปเป็นโกสิบเอ็ด
กูเอง
แล้ว พี่ต้องขึ้นไปเป็นโกรุ่นสิบสองนะเพราะว่านีโอไปทัศนศึกษา ใช่ไหม
นีโอมันเป็นอันนั้น มันเป็นอัสลาเมเลโก มันก็เลยต้องไป
โอเคครับ
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งกันยา
วันที่หนึ่งกันยาแข่ง
โอ้ โมงประจำ
ไปอยู่ไหนมา
ลืม
เราไปอยู่ไหนมา
อยู่บ้านครับแต่ลืม
แค่ชวนไปปลูกต้นไม้แค่นี้ลืมแล้วเหรอ
ครับ
โอเค อ่ะเตรียมตัวซ้อม
เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเจอกัน ในการอัปเดตคลิปหน้าคลิปต่อไปครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆหนองเลงทราย เอฟ ซี ของเราตัวนะฮะ อ๋อต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจครับตอนนี้เปิ่นเอา
มันเป็น
โกฟุตบอลไปซ่อมและกระทาสีให้แล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไง
เหลือ
ใจเตี้ย
แต่ใส่ตะข่ายให้นะเดี๋ยว วัน อาทิตย์ที่หนึ่งกันยาเขาจะได้มีโกใหม่แล้วก็ตะข่ายใหม่ในการแข่งขันโต้ยนะฮะส่วนจะมีทีมอย่างมาร่วมแข่งพ้องก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ
สลัมเมนิกูสโต
เวลาใครเรียกพี่ชื่อตามฉันมาถ้าขอข้อพี่ชื่ออัสลาเมเลโก